สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราวที่ชื่อว่า ทางเดินแห่งรัก การค้นหาที่ไม่สิ้นสุดนะครับ เนื้อหานี้มันเหมือนพาเราไปดูการเดินทางที่แบบว่า ไม่รู้จบเลยอะเพื่อตามหาใครสักคนนะครับ คนที่จะมาเติมเต็มหัวใจ
ค่ะ ใช่เลย
แต่ว่าเบื้องหลังการเดินทางเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าแค่การหาคู่นะครับ มันเป็นเรื่องความหวัง ความเชื่อ แล้วก็ศรัทธาที่ไม่หายไปไหนเลย
อืม ค่ะ
วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันดูว่า จริง ๆ แล้วแก่นของมันคืออะไรกันแน่ไอการเดินทางที่ดูเหมือนไม่มีวันจบสิ้นเนี่ยแล้วมันบอกอะไรเกี่ยวกับเราบ้างนะครับ ถ้าเริ่มจากจุดแรกเลยนะครับ คือภาพของการออกเดินทาง แบบมุ่งมั่นมาก เพื่อหาใครคนนั้น โดยที่ไม่รู้เลยว่าทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไง จะนานแค่ไหน
ค่ะ
แต่ที่เห็นชัดๆเลยคือความตั้งใจ ความแบบพร้อมที่จะรอ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆอะครับ ถึงแม้จะยังไม่เจอก็ยังไปต่อเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ดูเหมือนมันมีพลังอะไรบางอย่างที่แบบแข็งแกร่งมากๆ คอยขับเคลื่อนอยู่ข้างหลังนะครับ
ใช่เลยค่ะ พลังที่ว่านั่นก็คือความเชื่อกับความหวังชัดๆเลยค่ะ คือถึงแม้ในเรื่องจะยอมรับนะว่า มันไม่แน่นอนอาจจะไม่เจอเลยก็ได้ หรืออาจจะต้องใช้เวลาอีกนานมาก
ครับ
แต่ความเชื่อในสิ่งที่เรียกว่าทางเดินแห่งรักเนี่ยแหละค่ะ มันเหมือนเป็นเข็มทิศหรือเป็นแสงนำทาง
โอ้ ครับครับ
มันไม่ใช่แค่หวังลมๆแล้งๆนะคะ แต่มันเป็นศรัทธาที่อยู่ลึกๆเลยว่า คนคนนั้นน่ะมีอยู่จริง
อื
แล้วการค้นหานี้มันมีความหมาย
ม อืม
มันเหมือนการยืนยันว่าความรักดีๆ มันก็ยังมีอยู่บนโลกนี้นะ อะไรแบบนั้นนะคะ
น่าสนใจนะครับ ตรงที่ว่าแม้จะรู้ว่าอาจจะไม่เจอ หรือต้องรอนานมาก แต่ก็ยังเดินหน้าต่อ
ค่ะ
มีอะไรในเนื้อหาที่บอกเราไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย อะไรคือพลังขับเคลื่อนเบื้องหลังความมุ่งมั่นขนาดนั้น มันเป็นแค่ความเชื่อลอยๆ หรือว่ามีอะไรที่มันจับต้องได้มากกว่านั้นครับ
จากที่ดูในเนื้อหานะคะ เหมือนว่าพลังขับเคลื่อนสำคัญเลยเนี่ย คือภาพในใจที่ค่อนข้างชัดเจนเกี่ยวกับใครคนนั้น คนที่รออยู่ข้างหน้า แล้วก็ความรู้สึกว่าถ้าได้เจอคนเนี้ย เขาจะเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของเราได้
ครับครับ ภาพในใจ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างที่เรื่องพูดถึง คือเรื่องของเสียงเพลงค่ะ ที่เหมือนจะคอยช่วยประคองความหวังเอาไว้ด้วย
อ๋อ เสียงเพลง
ค่ะ สิ่งเหล่านี้มันทำงานร่วมกันทำให้การเดินทางที่ดูเหมือนไม่มีจุดหมายแน่ชัดเนี่ย มันยังไปต่อได้ด้วยใจที่ไม่ยอมแพ้ มันคือการยึดมั่นในภาพฝัน แล้วก็หาปัจจัยภายนอกมาช่วยหล่อเลี้ยงความหวังไว้เรื่อยๆนะคะ
การยึดมั่นในภาพฝันแบบนี้ มันมีความเสี่ยงไหมครับ ที่จะกลายเป็นว่าเราหลอกตัวเอง หรือแบบมองข้ามความเป็นจริงได้บ้าง หรือว่าในเนื้อหานี้เขามองว่าความหวังแบบนี้เป็นสิ่งจำเป็นเสมอเลยครับ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือ เนื้อหาเนี่ยดูเหมือนจะให้น้ำหนักไปทางพลังบวกของความหวังกับศรัทธาเป็นหลักนะคะ มองว่ามันเป็นแรงผลักดันให้เราไม่หยุดนิ่ง
ครับ
แต่ก็จริงอย่างที่ตั้งข้อสังเกตนะคะ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยการรอคอยที่ไม่สิ้นสุดแบบนี้ มันก็อาจจะมีนัยยะของความเหงา หรือความรู้สึกไม่สมบูรณ์ซ่อนอยู่ลึกๆก็ได้เหมือนกัน
อ่า ใช่ครับ
ถึงแม้เนื้อหาอาจจะไม่ได้เน้นตรงจุดนั้นมากนัก แต่การตีความแบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะ คือการค้นหาแบบไม่หยุดหย่อน มันอาจจะสะท้อนถึงความกลัวที่จะอยู่คนเดียว หรืออาจจะความไม่พอใจในปัจจุบันที่เป็นอยู่ก็ได้เหมือนกันค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามันก็มีหลายมิติซ้อนอยู่เหมือนกัน แม้ว่าภาพหลักจะเป็นเรื่องความหวังก็เถอะ
ใช่ค่ะ
แล้วในตอนท้ายล่ะครับ ที่ยังดูเหมือนวนเวียนอยู่กับการรอคอย การค้นหาเนี่ย มันให้บทสรุปหรือว่าทิ้งท้ายประเด็นนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ช่วงท้ายนี่เหมือนเป็นการตอกย้ำธีมเดิมเลยค่ะ คือความเต็มใจที่จะค้นหาต่อไป การยินดีที่จะรอเพื่อสิ่งที่ดีกว่า แล้วก็ดูเหมือนจะมีความพึงพอใจในตัวกระบวนการค้นหาเองด้วยซ้ำไม่ใช่แค่ผลลัพธ์สุดท้าย
อ๋อ พอใจในระหว่างทางด้วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันคือการยืนยันอีกครั้งว่า การตามหาคนดีๆ การมีความหวังเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในตัวมันเองนะ
ครับ
ถึงแม้จะยังไม่ถึงเป้าหมายก็ตาม เหมือนการเลือกที่จะเชื่อและรอต่อไปอย่างมีความสุขนะคะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า แก่นสารสำคัญที่เราสกัดได้จากเรื่องทางเดินแห่งรักนี้ มันบอกอะไรกับเราบ้างครับ
ได้เลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจที่เราเห็นชัดๆ จากเรื่องนี้ก็คือ อย่างแรกเลยนะคะ 1. พลังของศรัทธาค่ะ คือความเชื่อมั่นที่แรงกล้ามากๆ ในรักแท้แล้วก็การมีอยู่ของคนที่ใช่ อันนี้เป็นแรงขับเคลื่อนที่มหาศาลจริงๆ
ครับศรัทธา
2. คือความมุ่งมั่นอดทน การเดินทางนี้มันต้องอาศัยความอุตสาหะ ความไม่ย่อท้อต่อความไม่แน่นอนหรือเรื่องของเวลา
อือฮึความอดทน
3. คือการรอคอยเชิงรุกค่ะ คือการรอเนี่ยมันไม่ใช่การอยู่นิ่งๆเฉยๆนะ แต่เป็นการเลือกที่จะรออย่างมีความหวัง แล้วก็ยังคงค้นหาต่อไปด้วย
รอแบบมีความหวัง
ใช่ค่ะ และ 4 คือการเดินทางคือการเติบโต การที่เรื่องเปรียบการค้นหาความรักเหมือนการเดินทางของชีวิตเนี่ย มันชี้ให้เห็นว่าระหว่างทางมันก็มีการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ
ฟังดูแล้วเรื่องนี้มันก็สะท้อนความปรารถนาพื้นฐานมากๆของมนุษย์เลยนะครับ
ค่ะ ใช่เลย
คือการตามหาความผูกพันที่มันแท้จริง แล้วก็ความเชื่อลึกๆว่าสิ่งดีๆเนี่ยมันมีอยู่จริงนะ และมันก็คุ้มค่าที่เราจะรอหรือจะออกตามหา
ถูกต้องค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง คือโดยรวมแล้วเนื้อหานี้ก็เหมือนเป็นภาพสะท้อนการเดินทางในชีวิต ที่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวก็ได้นะครับ
อืม
แต่อาจจะเป็นการเดินทางเพื่อค้นหาความหมายหรือความสมบูรณ์บางอย่าง ซึ่งมันก็ขับเคลื่อนด้วยความหวัง แล้วก็ศรัทธาที่ไม่สั่นคลอนเลย แม้ว่าปลายทางจะยังดูเลือนรางอยู่ก็ตาม
ใช่เลยค่ะ และนี่อาจจะนำไปสู่คำถามสำคัญให้เราเก็บไปคิดต่อได้นะคะ
ครับ
ว่านอกเหนือจากการตามหาใครคนหนึ่งแล้วเนี่ยไอการเดินทางที่มันไม่หยุดยั้งด้วยหัวใจที่มันเต็มไปด้วยความหวังแบบเนี้ย มันกำลังสอนบทเรียนอะไรให้เราเกี่ยวกับตัวเองบ้างหรือเปล่า เกี่ยวกับความเข้มแข็งจากข้างใน หรือคุณค่าของการที่เราแสวงหาสิ่งที่เราเชื่อมั่นจริง ๆ
อืม น่าคิดครับ
ความหวังที่ไม่ยอมแพ้แบบเนี้ยค่ะ มันมีความหมายหรือส่งผลยังไงในแง่มุมอื่น ๆ ของชีวิตเราบ้าง นอกเหนือไปจากเรื่องความสัมพันธ์ ก็น่าสนใจที่จะลองนำไปขบคิดกันดูนะคะ